สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอบโจทย์ยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์อาจารย์สุลักษณ์ศิวลักษณ์อาจารย์ชัยยันชัยพรและคุณคำนูนสิทธิสมานครับอาจารย์สุลักษณ์ครับตกลงมันมีทางออกที่3ไหมฮะที่จะไม่เอาทั้งรัฐประหารไม่เอาทั้งทุจริตคอร์รัปชัน
ทางสายฝ่ายพุทธนะฮะ
ครับ
เขาใช้คำอุปายโกศล คิดให้รอบคอบเป็นไปได้ ผมเห็นว่า นิติราษฎร์ได้ทำคุณูปการมากโดยเฉพาะ ต้องปลุกมโนธรรมสำนึกให้คนส่วนใหญ่เห็นว่าไม่ให้มีการรัฐประหารอีกต่อไป ที่คุณคำนวณพูดก่อนปิดรายการเมื่อกี้เนี่ยก็สำคัญมาก เลือกตั้งไม่ใช่ว่าเป็นธนาธิปไตย เราต้องหาทางออกจากนี้ให้ได้ ถ้าตราบใดเป็นธนาธิปไตยทักษิณมันมาวันยังค่ำแล้วคุณไม่บอกรอ4 ปี 5 ปีมาตรวจสอบ เรารอไม่ไหว มีทางทำไหม
ครับ
คำตอบผมว่ามี เรื่องนี้อาจารย์ปรีดีท่านคิดเลยนะครับ เมื่อตอนท่านเป็นผู้สำเร็จ ท่านนิมนต์ท่านพุทธทาสมาคุยกันทั้ง4 วัน ว่าประชาธิปไตยของเราเนี่ยเอาแบบฝรั่งมาเราจะเดินไปหาแบบพุทธของเราเป็นอย่างไรซึ่งเราไม่เคยศึกษาเลย คณะสงฆ์เนี่ยเป็นประชาธิปไตยที่แท้นะครับมีทั้งพระดรภาพมีทั้งเสรีภาพจากโลภโกรธหลง และมี ความเสมอภาคที่มันเป็นพื้นฐานนะครับเนี่ยเราไม่เคยศึกษาเรื่องเราดูแต่รูปของฝรั่ง จุดอ่อนทั้งนั้นครับ
ครับ
นี่เราจะแก้ไขได้ยังไงเป็นไปได้และผมว่านิมิตหมายที่ดีนะครับ พวกเสื้อแดงเนี่ยต้องชมเขา นะครับเสื้อแดงหลายต่อหลายคนเขารู้เลยนะครับว่าทักษิณเป็นตัวกระล่อน หลายคนก็ไม่รู้แต่ทำอย่างไรล่ะครับให้ศึกษาให้เขาเห็นว่าไพร่นี่สำคัญไพร่นี่คือราษฎรแต่เขาจะต้องเลิกใช้ กึ่งจริงกึ่งเท็จเขาต้องหาสัจจะหาอหิงสาเป็นไปได้นะครับและผมแม้เสื้อเหลืองกับเสื้อแดงหลายเรื่องมันจะไปด้วยกัน และสิ่งสำคัญยิ่งกว่านี้นะครับซึ่งเรามักไม่มองไม่เห็น ประชาชนพื้นล่าง นี่ที่ผมเอ่ยแต่แรกอะ ยายหน่อย จินตนาแก้วเขาถูกจับ เข้าคุกโอ้โหพวกนี้ก็ต่อสู้เพื่อ แผ่นดินมีทุกแห่งเลยครับที่อุดรขอนแก่น โอ้แล้วนี่พลังมหาศาลเลยถ้าเราสามารถดึงพลังพวกนี้มานะครับ นี่แหละประชาธิปไตยพื้นฐานแล้วเรามีเมืองไทยเรามี NGO นะครับที่เก่งที่ไหนหมดเลยแต่ลงไปหาพวกนี้
ครับ
แล้วเนี่ยผมใช้เวลาไม่นานเลยครับและอีกอันหนึ่ง ที่คุณคำนวณพูดเอาไว้ ที่คุณอนันต์ก็เสนออะไรไว้น่ะ ไม่ใช่วิเศษ
ครับ
แต่มันเป็นพื้นฐานอันหนึ่งที่มันทำได้อาจารย์ประเวศเสนออะไรไว้ไม่ใช่วิเศษ เสียเงินไปตั้งเยอะแยะทำเอามาศึกษาสิครับอันนี้พูดกับรัฐบาลโดยตรงเลย
ครับ
นะถ้าไม่เชื่อผมเดี๋ยวจะไม่ตะพดเอ็ดอะไรนะยิ่งลักษณ์
ครับให้อาจารย์วรเจตน์นะครับอาจารย์เชิญนะตกลงทางออกที่3มันมีไหมฮะที่จะประนีประนอมทุกฝ่ายแล้วไปสู่ทางเลือกที่มันดีขึ้น
คืออย่างที่บอกนะฮะในความเห็นผมเนี่ยผมคิดว่าอย่างนี้คือ ผมว่าปัญหาใหญ่ของประชาธิปไตยของบ้านเราเนี่ยคือเรื่องของการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ก่อน คือหมายถึงว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยคือผมเห็นด้วยคุณคำนูนนะในแง่ของการออกแบบเรื่องปฏิรูประบบการเมืองให้มันเกิดการเลือกตั้งที่มันบริสุทธิ์ยุติธรรมเกิด ประชาธิปไตยในพรรคการเมืองซึ่งกลไกทางกฎหมายอาจช่วยได้ในระดับหนึ่งผมก็มีไอเดียอยู่บางเรื่องปฏิรูปการทำงานของสภาผู้แทนอะไรพวกนี้ถูกไหมฮะปฏิรูประบบตุลาการนี้ที่จะต้องเกิดขึ้นตามมาแต่พื้นฐานสำคัญที่สุดเลยเนี่ยผมว่าอันหนึ่งที่เป็นความเจ็บช้ำน้ำใจของคนจำนวนมากเลยเนี่ยคือเขารู้สึกว่า คะแนนเสียงของเขาเนี่ยเวลาที่เขาให้ไปแล้วเนี่ยมันไม่ถูกเคารพโดยคนอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งน้อยกว่า ไอ้นี่คือประเด็นใหญ่ผมว่าเบื้องต้นเนี่ยต้องถือหลักตรงนี้ก่อนว่าโอเคเราเคารพไอ้คะแนนเสียงเคารพการตัดสินใจของเขาก่อนส่วนเราจะไม่เห็นด้วยกับเขาเนี่ยนะฮะว่าเขาตัดสินใจแบบนี้เขาเลือกคนที่เราไม่เห็นด้วยหรือเนี่ยมันต้องค่อยๆเปลี่ยนนะคือมันไม่สามารถเปลี่ยนได้ถูกไหมฮะแล้วก็ว่ากันไปตามระบบที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นพื้นฐานเอาตรงนี้ก่อนว่าคนก็มีสิทธิ์ตัดสินใจก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมว่าไอ้การปฏิรูปตัวระบบไอ้โครงสร้างต่างๆเนี่ยให้มันมีความเป็นประชาธิปไตยนะฮะประชาธิปไตยในพรรคการเมืองปฏิรูปกลไกการงานของสภานะฮะการเชื่อมโยงศาลเข้ากับประชาชนพวกนี้นะฮะมันจะต้องตามมาหมายถึงว่าโอเคการปฏิรูปไอ้โครงสร้างเนี่ยมันต้องทำทั้งหมดซึ่งคณะนิติราษฎร์เองผมเองเนี่ยก็มีไอเดียอยู่บางส่วนแหละที่จะทยอยหมายถึงว่า เอาออกมาถูกไหมฮะซึ่งแน่นอนว่าความเห็นเราเนี่ยคงไม่ใช่ทุกอย่างจะต้องถูกทั้งหมดแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันจะทำให้เกิดไดอะล็อกเกิดการถกเถียงกันแต่ว่าผมยังยืนยันว่าพื้นฐานสำคัญที่สุดในระบอบประชาธิปไตยต้องเป็นตรงนี้
ครับ
ถ้าเกิดเราไปหาอันอื่นเนี่ยคือจริงๆเราปฏิเสธระบอบนี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเราปฏิเสธระบอบนี้ก็เอาแบบบางคนไปเลยอะบอกว่าโอเคเราไม่เอาระบอบนี้เพราะว่าคนมันมีคะแนน1คะแนนเท่ากันไม่ได้เพราะ มันโง่ฉลาดไม่เท่ากันถูกไหมฮะคนที่เป็นบัณฑิตมันต้องมีคะแนนเยอะกว่าก็ให้ออกมาพูดมาชัดๆแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราประชาธิปไตยเนี่ยผมว่าตรงนี้ก็ต้องเคารพแล้วกลไกอื่นๆมันจะต้องตามมาอันนี้มาคุยกันว่าคุณจะจัดการยังไง
ครับ
เป็นแบบนั้นครับ
ครับคุณคำนูนเอาประเด็นนี้ให้จบกันครับ
คือถึงเวลานั้นเขาจะไม่คุยเลยฮะ
ครับ
คืออาจารย์เอาแค่นี้ และอาจารย์อาจจะมีสถานีต่อไปอ่ะแต่คนที่เขาเป็นนักการเมืองที่เขาเป็นกลุ่มทุนที่เขาได้ประโยชน์จากการเมืองไอการเลือกตั้งแบบธนาธิปไตยหรือประชาธิปไตย2วินาทีสถาปนาเผด็จการ4ปีเนี่ยนะฮะพอถึงตอนนั้นอำนาจอยู่ในมือเขาแล้วเนี่ยเขาไม่ไปต่อไง งั้นคราวนี้คือเราเป็นนักวิชาการน่ะในภาวะบ้านเมืองวิกฤตมา 4-5 ปีเนี่ยเรากำลังจะหาทางออกเนี่ยเรากำลังจะเขียนรัฐธรรมนูญใหม่จะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ซึ่งยังไงก็ขวางไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยนะฮะ ทำไมเราไม่เสนอภาพรวมไปไกลถึงจุดนั้นเลยล่ะผมเชื่อว่าเทคนิคการเขียนกฎหมายหรือการเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจารย์ทำได้เนี่ย ให้มีการ ปฏิรูปประเทศรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอาจารย์อมรจันทรสมบูรณ์ท่านก็เคยทดลองทำมานะฮะคือผมยังมองนะฮะว่านอกจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ยไอ้ภาพรวมการจัดโครงสร้างองค์กรของรัฐเนี่ยนะฮะ ผมเชื่อประเทศไทยเราเนี่ย มันต้องมีพิมพ์เขียวของสังคมในอุดมคติที่เราอยากให้เป็นใช่ไหมหลังจากเราน้ำท่วมใหญ่เนี่ยเราเห็นว่ารัฐมันล้มเหลวแล้วเนี่ยนะฮะ มีพิมพ์เขียวตรงนั้นก่อนเนี่ยเราถึงจะเขียนโครงสร้างการจัดองค์กรทางการเมืองเนี่ยไปตรงนั้นแต่เอาละไม่เป็นไรจะแก้รัฐธรรมนูญกันปลายปีนี้ต้นปีหน้าเนี่ยก็ทำได้ แต่เราทำแต่เฉพาะที่จำเป็นได้ไหมแล้วเราเพิ่มหมวดว่าโดยการปฏิรูปประเทศไทยเนี่ยเอาไม่ชอบอาจารย์ประเวศไม่ชอบคุณอนันต์เนี่ย จะทำยังไงให้มันมีกระบวนการตรงนี้หรือว่ารัฐบาลเองอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงอาจารย์ รัฐบาลเองต้องตอบคำถามอ่ะ ที่ประชาธิปัตย์เขาตั้งขึ้นมาเขาอนุมัติงบประมาณไป600ล้านบาทไป3ปีเนี่ย รัฐบาลชุดนี้ไม่บรรจุในนโยบายเลย ในกรรมการ2ชุดของคุณอนันต์กับอาจารย์ประเวศเนี่ยนะฮะแปลว่าอะไร ที่ทำงานเขาก็ถูกเบียดบังตกลงไม่เอาใช่ไหม หรือยังไง เอาให้ชัดเจนหรือว่าจะมีรูปแบบการปฏิรูปอย่างอื่นที่มันชัดเจนคือ ผมคิดว่าคนที่ชนะการเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยผมยอมนะ คือเลือกตั้งกี่ครั้งท่านก็ชนะเนี่ย แต่ท่านชนะมาแล้วเนี่ยจะรักษาชัยชนะนี้ให้อยู่ได้เนี่ยนะฮะจะปรองดองสังคมจริงๆเนี่ยนะฮะ ท่านต้องเป็นผู้ให้ด้วยอ่ะ ท่านต้องเป็นผู้เสียสละด้วยอ่ะไม่ใช่ว่าพอชนะมาแล้วเนี่ยเราก็เดินหน้ารุกต่อเนี่ย เพราะถือว่าในขณะนี้เนี่ยเรามีอาญาสิทธิ์ชัยชนะจากการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
อันนี้ผมว่ามันจะ ทำให้เกิดสภาพที่เกิดความไม่แน่นอนขึ้นมาในอนาคต
ครับ
ครับ
ครับอาจารย์ชยาเอาประเด็นนี้ให้จบครับ
ครับ คือไอ้ทางออกประเทศไทยร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย มันไม่ได้สำคัญเท่าที่ว่า จะมีนักกฎหมายมหาชนที่ปราดเปรื่องมาร่างนะครับผมคิดว่าสำคัญที่สุดคือกระบวนการ ให้ประชาชนได้เข้ามาถกเถียงอะไรต่างๆอาจจะเสียเวลาหลายปีนะผมว่าต้องยอมนะครับอันนี้สำคัญเพราะว่าจริงๆประชาชนเรียนรู้จากโจทย์ที่เป็นจริงเช่นคุณไม่ชอบรัฐประหารคุณถูกรัฐประหารคุณก็ไม่พอใจนี่คือโจทย์ทางการเมืองที่เขาต้องคิดต้องต่อสู้ แล้วก็มาต่อสู้กันในเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญว่าใครเห็นยังไง ทีนี้ไอ้เรื่องธนาธิปไตยผมคิดว่ามันจะอ่อนลงอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันถ้าที่ปรากฏการณ์ของประเทศที่ยากจนที่คนส่วนใหญ่ยากจนแล้ว คนส่วนใหญ่ก็ยังเลือกนักการเมืองที่ ช่อฉนกลับเข้าไปเนี่ย เขาอาจจะมีการซื้อขายเสียงบ้างแต่ว่าแนวโน้มมันไม่ใช่เรื่องซื้อขายเสียงอีกต่อไปประเทศไทยก็เข้าสู่หมวดนั้นแล้วนะครับก็คือว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายประชานิยม
ครับ
ลดแลกแจกแถมแล้วก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างที่กำลังประสบอยู่ขนาดนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวกว่าธนาธิปไตยเพราะว่าไม่ได้ซื้อแบบเอาเงินซื้อพี่น้องเสื้อแดงเขาบอกเขาไม่ได้ขายเสียงอีกต่อไปแล้วบางทีบางจังหวัดนี่เขาก็เลือกด้วยความเต็มใจได้เลือกนโยบายนี่น่าเป็นห่วงกว่า
ครับ ครับ
เพราะว่ามันจะทำให้ประเทศชิบหายได้นะครับ นี่ประเด็นหนึ่งอยากจะฝากไว้ที่อาจารย์วรเจตน์ชอบเน้นเรื่องการเลือกตั้งเสมอเลยอาจารย์ลองคิดดูทำไม การเลือกตั้งวันที่2 เมษายนเนี่ยทำไมนักวิชาการจำนวนหนึ่งไม่ยอมรับแต่หลังจากนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งที่นำมาซึ่งพลังประชาชนหรือว่าเพื่อไทยเนี่ยก็เพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนั้นเนี่ย มันคือการใช้ประชามติรับรองตัวบุคคล ซึ่งในรัฐธรรมนูญ 40 ก็เขียนห้ามไว้ ซึ่งมันเป็นผลพวงมาจากการที่ฮิตเลอร์เนี่ยใช้ประชามติคือใช้กึ่งๆเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
รับรองตัวเองเข้าไป เพราะฉะนั้นตรงนี้มันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ อาจารย์พูดถึงการเลือกตั้งเนี่ยถูกต้องเราต้องยอมรับ เราจะการเลือกตั้งคือ เรารับรองยอมรับนโยบายใครหรือไม่เอานโยบายใครนะครับอันนั้นเข้าใจ แต่ทีนี้ในกรณีคุณทักษิณเนี่ยก็คือเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัว
คืออาจารย์กำลังจะอธิบายว่าคุณทักษิณเอาการเลือกตั้งมาฟอกผิดให้ตัวเองในการเลือกตั้งครั้งนั้น
เอาเลือกตั้งมารับรองตัวเองว่าชอบฉันไหม
ครับ
แล้วเรื่องอื่นไม่ได้มาพูดเลยเพราะการหาเสียงอะไรก็ไม่มานั่งมาพูดให้ไม่ให้เปิดเวทีที่จะมาถกเถียงกันเรื่องเกี่ยวกับว่าไอ้ซื้อขายหุ้นเป็นยังไง
กับ อาจารย์วรเจตน์จะทิ้งท้ายประเด็นนี้ไว้สักหน่อยเดี๋ยวจะเคลื่อนต่อครับ
ผมตอบแบบนี้ฮะคือเอาสั้นๆประเด็นเรื่องฮิตเลอร์เนี่ยนะฮะผมคิดว่าเรื่องฮิตเลอร์เนี่ยมันพูดกันได้เยอะฮิตเลอร์ไม่เคยชนะการเลือกตั้งเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในเยอรมันนะฮะเอาให้ชัดๆนะฮะฮิตเลอร์ชนะการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายก่อนขึ้นเป็นท่านผู้นำเป็นฟูเรอร์เนี่ยนะฮะก็ได้ประมาณสัก 40% นะฮะแต่ว่าที่ฮิตเลอร์ขึ้นครองอำนาจได้เนี่ยในเยอรมันเนี่ยเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งในกลุ่ม elite ในเยอรมันเนี่ยผลักดันฮิตเลอร์ให้ขึ้นครองอำนาจเนื่องจากกลัวคอมมิวนิสต์ด้วยส่วนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าสถานการณ์ในเยอรมันเองกับบ้านเราเนี่ยบางทีอาจจะเปรียบเทียบกันลำบากแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้ผมไม่อยากเปรียบเทียบเพราะว่าคนเยอรมันเขาไม่ค่อยชอบให้เปรียบเทียบฮิตเลอร์กับใครเพราะว่าอันนี้ผมเล่าให้ฟังนะฮะมีคนบอกผมว่า
ครับ
คือถ้าเอาใครไปเปรียบเทียบกับฮิตเลอร์เนี่ยเท่ากับลดทอนความเลวร้ายของฮิตเลอร์ลงในสายตาของคนเยอรมันเขาจะรู้สึกว่าเขาถูกดูถูกมากๆนะฮะ ทีนี้ไอ้ประเด็นเรื่องที่พูดกันเนี่ยนะฮะเรื่องเลือกตั้งไอ้วันที่2 เมษายนเนี่ยผมเรียนว่าจริงๆปัญหาเนี่ยมันอาจจะเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่มันมีการบอยคอตไม่ลงเลือกตั้งมันมีพรรคการเมืองใหญ่พรรคการเมืองเนี่ยลงเลือกตั้งเพราะเนื่องจากว่าโอเคเกรงว่ากกตนั้นชุดนั้นจะเข้าข้างฝ่ายไทยรักไทยอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะมันก็เลยไม่เกิดแค่ว่าฉันทามติในกระบวนการเลือกตั้งซึ่งที่สุดมันก็เลยทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะแต่ว่าผมเรียนอยู่อย่างหนึ่งผมคิดว่าต่อให้พรรคไทยรักไทยหรือคุณทักษิณชนะการเลือกตั้งในคราวนั้นเนี่ยซึ่งมีแนวโน้มว่าจะชนะแม้ว่าพรรคฝ่ายค้านจะลงเลือกตั้งก็ตามเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องการฟอกผิดหรอกเพราะว่าผมยังยืนยันว่าที่สุดเนี่ยนะฮะกระบวนการตรวจสอบก็เดินต่อไปได้เพียงแต่เราเนี่ยไปคิด assume เอาว่าพอถ้าเกิดชนะการเลือกตั้งปุ๊บเนี่ยมันคือการล้างผิดคือการฟอกผิดซึ่งไม่ใช่
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วในที่สุดเนี่ยการที่เราไปเดินตรงนั้นสุดโต่งเนี่ยมันจึงเปิดโอกาสถูกไหมฮะให้กลุ่ม elite อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่ผลักทหารออกมาเนี่ยแล้วทำรัฐประหารซึ่งผลเสียหายที่เกิดต่อประเทศเนี่ยมันรุนแรงกว่าถ้าเราเทียบกัน2อันคือโอเคเรื่องนี้เป็นเรื่องการประเมินฮะ
ครับ
อาจารย์ชัยยันคุณคำนูณจะประเมินอีกแบบหนึ่งแบบผมประเมินว่ารัฐประหาร19 กันยาเนี่ยมันรุนแรงมากแล้วมันไม่สามารถแก้ความร้าวฉานของประเทศได้ผมถึงออกมาคัดค้านตั้งแต่ตอนนั้นเพราะนั้นเอาล่ะไอ้เรื่องนี้มันผ่านไปแล้วนะถูกไหมฮะแต่ว่าข้างหน้าคือมันต้องเดินต่อแต่ผมเรียนว่าประชาธิปไตยเนี่ยคงไม่ใช่การเลือกตั้งอย่างเดียวนะฮะอาจารย์จริงแต่ว่าไม่มีประชาธิปไตยหรอกถ้าไม่มีการเลือกตั้งอันนี้มันเป็นมินิมัมเป็นมาตรฐานขั้นต่ำที่สุดแล้วเราก็รักษาเอาไว้แล้วสุดท้ายเนี่ยอย่างที่ผมพูดอยู่เสมอว่า
ครับ ครับ
อย่างช้าที่สุดทุกๆ4 ปีเนี่ยถูกกลับให้ประชาชนตัดสินใจฮะ แล้วผมว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพเกิดขึ้นในสังคมนี้ในช่วงหลายปีมานี้มากนะฮะแล้วทุกอย่างที่เราทำการที่สุดเราต้องใช้พลังประชาชนอาจารย์ก็บอกเองว่ามันก็ต้องการไดอะล็อกต้องการการอภิปรายกันถ้าเราเชื่อประชาชนเราเข้มแข็งขึ้นเนี่ยผมไม่ต้องกลัวหรอกฮะ
ครับ
การเรียนรู้ไปด้วยกันเนี่ยที่สุดเนี่ยมันทำให้ระบอบนี้มันเดินไปได้แล้วเดินไปได้ดีด้วย
ครับ
นะครับเป็นอย่างนั้น
ครับอาจารย์สุลักษณ์ผมขอเคลื่อนไปสู่ประเด็นที่เปิดไว้คือกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งเป็นกฎหมายมาตราเดียวแต่เวลามีการอภิปรายกันว่าจะมีการขอแก้ไขข้อเสนอของนิติราษฎร์ก็ขอแก้ไขคุณอนันต์ก็บอกว่าควรแก้ไขแต่เวลาใครหยิบจับเรื่องนี้มาถกกลายเป็นปัญหาไปหมดอาจารย์มองกฎหมายอาญามาตรา 112 ยังไงฮะ
อ๋อนี่มันชัดเจนนะครับจะต้องแก้ไข
ครับ
คนที่ออกมาเต้นแรงเต้นกาเนี่ย อ้างสถาบันอย่างศักดิ์สิทธิ์เลยทีเดียว นี่มันใช้ไม่ได้ต้องแก้ไขครับ
ครับ
เพราะว่าที่จริงกฎหมายเรื่องหมิ่นประมาทก็มีอยู่เยอะแยะไปแล้วนะฮะหรือถ้าเอา112ไว้คุณก็ต้องเปลี่ยนหนึ่ง ลงโทษต้องไม่แรงถึงขนาดนี้ ต่ำ3 ปีเหนือ15 ปีมันต่ำ3 ปีแสดงคุณรอลงอาญาไม่ได้มันผิด2การฟ้องไม่ใช่ใครๆก็ฟ้องได้ก็ไปผ่านสิครับ
ครับ
แต่เผื่อสำนักราชเลขาไม่อยากจะเข้ามาเกี่ยวข้องก็เนี่ยคณะอย่างของคุณคณิตก็ได้ ให้มีคณะ นักกฎหมายส่วนหนึ่ง เสนอไปเถอะเขาจะฟ้องไม่ฟ้อง
ครับ
มันต้องมีการกรองครับไม่งั้นโอ้โหคดีมันเต็มไปหมดเลย ตำรวจไม่ต้องทำอะไรอัยการไม่ต้องทำอะไรเรื่องนี้เต็มไปหมดครับ
ครับ
มันต้องเลิกอันนี้แล้ว
ครับ
ไอ้ที่มาร้องโวยๆกันเนี่ยมันไม่ได้เรื่อง พูดกันด้วยสติปัญญาสิครับ 4-5 คนมาอภิปรายแก้ได้ทำยังไงแก้ไม่ได้ทุกอย่างมันแก้ได้
ครับคุณคำนูนครับกฎหมายอาญามาตรา 112 ฮะ
คือโดยจุดยืนของผมนะ กฎหมายทุกฉบับทุกมาตราแก้ไขได้ เฉพาะประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 สำหรับในบริบทของประเทศไทยเนี่ยผมเห็นว่าแก้ไขได้แต่ไม่ใช่ยกเลิก อย่างเช่นท่านอาจารย์สุรักษ์ว่าเนี่ยนะฮะเราก็เคยศึกษามา ใครควรจะเป็นผู้ฟ้อง เรื่องหนึ่งหรือรวมถึงการแก้ไขประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาในเรื่องของการพิจารณาคดีเกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นะฮะ และที่สำคัญก็คืออัตราโทษซึ่งผมเห็นด้วยครับเพราะว่าโทษเนี่ยเพิ่มขึ้นหลังการรัฐประหารปี 2519 นะฮะ แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยเวลาเราพูดถึงประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ยมันไม่เป็นอิสระโดยตัวของมันเองอะ เราไม่เห็นด้วยแน่นอนกับการใช้ เรื่องนี้มาเป็นเครื่องมือทำลายล้างทางการเมืองไม่ว่าจะโดยใครนะฮะแต่ในขณะนี้เนี่ย เรื่องนี้เนี่ย มันถูกผูกโยงกับการต่อสู้ทางการเมืองหรือความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นมาในรอบ 4-5 ปีเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนเห็นด้วยหรือคนต้านในเรื่องนี้เนี่ยนะฮะมันไม่ใช่พูดถึงแต่เฉพาะเรื่องนี้เหมือนคุณอนันต์หรือเหมือนอีกหลายๆคนที่อาจจะอยู่ในใจเนี่ยนะฮะแต่ว่ามันถูกผูกติดไปอยู่กับบริบททางการเมืองอื่นๆเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย ผมว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งและนอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะยังมีเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับ องค์กรหน่วยงานที่เกี่ยวกับสถาบันเนี่ยนะฮะ ซึ่งผมว่าถ้าเรามีไอ้แผนหรือพิมพ์เขียวของการปฏิรูปประเทศไทยโดยรวมเนี่ยนะฮะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ควรจะพูดถึงในฟอรัมนั้นโดยบุคคลที่ อาจจะ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยมันก็จะได้เป็นอิสระออกไปแต่นาทีนี้เนี่ยถ้ามาพูดกันเนี่ยนะฮะ ยิ่งเอา112เนี่ยมาผูกโยงกับแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะหรือร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยมันก็จะถูกมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการเมืองและเดี๋ยวก็ผ่านไปถูกข้อหาอะไรที่เป็นยอดฮิตออกมาซ่งผมไม่เห็นด้วยนะฮะกับการด่วนกล่าวหากันด่วนสวมหมวกกันขนาดนั้นเนี่ยนะฮะคือต้องแยกเป็นเรื่องๆไปครับ
อืมึ ครับ ครับ ครับอาจารย์ชยันเชิญฮะ
คือกฎหมายฉบับนี้เนี่ยผมจำได้ว่าเราเคยสัมมนาที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาเมื่อหลายปีแล้วนะครับก็มีอาจารย์จรอึ้งภกรมีอาจารย์สมชายปรีชาศิลปกุลนะ รู้สึกอาจารย์สมชายจะพูดถึงว่าให้มีการปรับปรุงแต่ของผมเนี่ยให้ยกเลิกเลยนะ
ครับ
แต่ยกเลิกของผมเนี่ยก็คือว่าจะต้องมีประชาพิจารณ์ คือประชาชนต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่ต้องการปรับปรุงหรือยกเลิกเนี่ยเขาต้องการอะไร และในที่สุดแล้วเนี่ยการวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าการพูดเสรีภาพในการพูดเนี่ยมันจะหรือในการวิจารณ์เนี่ยมันจะมีแค่ไหนและเพื่ออะไร คือตรงนี้มันต้องลงไปข้างล่างให้ประชาชนได้คุย นะครับเพื่อจะได้เข้าใจไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็ไปแก้กฎหมายเฉยๆแล้วก็ ไปมาคนจำนวนหนึ่งก็จะคิดว่าฉันทำอะไรก็ได้ที่จริงตัวกฎหมายมีไม่ได้เสียหายอะไรเท่ากับว่าเวลามันถูกเอานำมาใช้อย่างพร่ำเพรื่อและใช้อย่างแบบผิดวัตถุประสงค์เนี่ยนะครับ คือถามว่าผมสอนวิชาปรัชญาการเมืองเนี่ยมันต้องมีการพูดว่าตกลงระบอบการปกครองที่ดีคืออะไร ผู้ปกครองที่ดีเป็นยังไงเพราะฉะนั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับว่าผมจะต้องวิพากษ์วิจารณ์และชวนนิสิตวิพากษ์วิจารณ์ทุกระบอบ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องวิจารณ์ระบอบในเชิงทฤษฎีด้วยนะครับแล้วก็วิจารณ์ระบอบในความเป็นจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดีของการที่เราถกเถียงกันพูดคุยกัน ความจงรักภักดีที่ยัดเยียดเนี่ยผมว่ามันไม่เข้มแข็งหรอกแต่ถ้าความจงรักภักดีที่เกิดจากการที่คิดเข้าใจและใช้เหตุผลและเห็นความสำคัญของสถาบันเนี่ยอันนี้ดีกว่าแต่มันจะเกิดไอ้การใช้เหตุผลตรงนี้ได้ก็ต่อเมื่อได้เปิดโอกาสให้ทุกคนได้วิพากษ์วิจารณ์คำวิพากษ์วิจารณ์ในแค่นี้คือการที่ทำให้สถาบันไม่ได้ลอยๆจากประชาชนนะฮะ อย่างผมยกตัวอย่างครั้งหนึ่งที่อ่านหนังสือพิมพ์มติชนนานแล้วเนี่ยว่าเห็นบอกเจ้าชายแฮร์รี่หรือวิลเลียมไม่รู้ขับรถที่มอเตอร์เวย์เนี่ย
ครับ
ขับรถเร็วจนกระทั่งประชาชนเขาไม่รู้ว่าใครขับแต่ก็เห็นเป็น รถยี่ห้อนี้สีนี้นะครับเขาก็โทรศัพท์แจ้งก็จับ แบบว่ามันต้องอย่างนี้หมิ่นพระบรมเดชานุภาพไหมเรื่องอะไรต่างๆ
ครับ
คือการวิพากษ์วิจารณ์ ไอ้สิ่งที่ประชาชนได้รับผลกระทบหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าประชาชนรู้สึกว่าได้ยินอะไรมาแล้วมีการถามในเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยผิดไหมล่ะ
อืม
ที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องดีที่ให้สถาบันได้มีความโปร่งใส สถาบันมันจะได้ปรับตัวแล้วก็ได้อยู่ด้วยกันต่อไปแต่ถ้าสมมติสถาบันไม่ปรับตัวไม่อะไรแล้วก็มีกฎหมายที่คอยกดเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าเกิดเป็นการเคลื่อนไหวใต้ดินผมลองยก2475อย่างเงี้ยถ้าไม่มีเรื่องหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะฮะ
ครับ
คือสถาบันตอนนั้นฟรีปล่อยฟรีหมดผมก็ว่าท่านปรีดีก็อาจจะออกมาพูดอาจจะใช้เวลานานกว่าไม่ต้อง ยึดอำนาจนะใช้เวลาหารือกันไปว่าตกลงแล้วระบอบนี้ระบอบนี้ที่สุดสำหรับประชาชนคืออะไรชวนกันคิดอันนี้อุดมคติมากเลยนะฮะ แล้วมันจะทำให้ประชาธิปไตยเข้มแข็งกว่านี้มันเช่นเดียวกันเนี่ยตรงนี้ปัญหาสำคัญของการเมืองไทยก็คือว่า พวกหนึ่งก็บอกล้มเจ้านะอีกพวกหนึ่งก็บอกรักเจ้านะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มาคุยกันตรงว่าทิศทางของระบอบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญของไทยเรา79 ปีมาเนี่ยมันลงรอยหรือยังและถ้ายังไม่ลงรอยหรือว่าลงรอยแล้วแล้วจะไปต่อยังไงก็น่าจะคุยกันได้โดยที่ไม่ต้องมาเจอข้อหาอะไรแบบนี้
กลับอาจารย์วรเจตน์ทิ้งท้ายครับประเด็นใหญ่
จริงๆเนี่ยนิติราษฎร์เนี่ยทำข้อเสนอเนี่ยชัดเจนนะทำมาตั้งแต่เดือนมีนาแล้วนะฮะแต่ผมเรียนอย่างนี้นิดนึงว่าเวลาที่ใครจะพูดเรื่องนี้ในสังคมไทยเนี่ยต้องอาศัยความกล้าหาญมากเพราะว่าจะถูกกล่าวหาว่าล้มเจ้าได้ง่ายๆอย่างนี้ความผิดฐาน112เนี่ย ก็ถูกแปลเปลี่ยนความผิดฐานล้มเจ้านะทั้งที่ความจริงโดยเจตนาของเราเนี่ยเราต้องการรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์เอาไว้ให้มั่นคงนะภายใต้รัฐธรรมนูญผมพูดถึงตัวสถาบันไม่ได้พูดถึงพระมหากษัตริย์พระองค์ใดพระองค์หนึ่งถูกไหมแต่หมายถึงสถาบันที่เป็นองค์กรในระบบรัฐธรรมนูญของเราที่สืบทอดในทางจารีตมาถูกไหมฮะแล้วก็อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ112 โดยตัวของมันเองเนี่ยมันมีปัญหาทั้งในระดับตัวบทนะฮะในระดับของอุดมการณ์เบื้องหลังตัวบทนะฮะคือแก้ตัวบทแล้วเนี่ยถ้าเกิดทัศนะของผู้พิพากษาของคนตีความกฎหมายเนี่ยยังไม่ตีความตัวบทอันนี้ไปในกรอบของอุดมการณ์ประชาธิปไตยเนี่ยถ้ายังตีความในกรอบของสมบูรณาสิทธิราชย์อยู่เนี่ยนะฮะมันก็ไม่แก้ปัญหาได้ไม่หมดหรอกถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเข้าใจในเชิงอุดมการณ์การปกครองว่าเราปกครองระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแต่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอันนี้ให้ชัดถูกไหมฮะ เรื่องโทษเนี่ยผมว่าทุกคนเห็นตรงกันหมดว่าโทษเนี่ยมันเกินสมควรกว่าเหตุแล้วมันเป็นผลพวงจากรัฐประหารเมื่อปี 19 ด้วยอันนี้ชัดเจนเรื่องที่รุนแรงที่สุดเนี่ยคือเรื่องที่ใครๆก็กล่าวหาได้ผมว่าอันเนี้ยผมคิดว่าแทบทุกคนอาจจะ 90% กว่าเลยเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่าเรายอมให้ตัวระบบกฎหมายเป็นแบบนี้ไม่ได้เพราะว่ามันพูดง่ายๆคือมันกล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีกัน สุดท้ายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะตัว112เนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นในช่วง 4-5 ปีมานี้แหละนะฮะที่มันสถิติการกล่าวหาการฟ้องร้องมันสูงมากมันสร้างความเดือดร้อนให้คนจำนวนมากแล้วไม่เป็นผลดีต่อสถาบันอันนี้พูดชัดเจนนะฮะไม่เป็นผลดีต่อสถาบันที่มีสถิติคดีแบบนี้เยอะถามว่าเราทำยังไงล่ะฮะเพื่อทำให้มันเกิดไอการลดสถิติของคดีแบบนี้ก็ต้องรีฟอร์มหรือปฏิรูปกฎหมายมาตรานี้สุดท้ายเนี่ยการพูดถึงกฎหมายมาตรานี้มันจะเป็นส่วนหนึ่งนะฮะของการพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ในองค์รวม
ครับ
ที่จะต้องย้อนกลับไปผมถึงเสนอนิราชจึงเสนอว่าให้กลับไปดูรัฐธรรมนูญ3ฉบับแรกที่สืบสายกันมาหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเพราะมันลงตัวแล้วเมื่อปี 2475 สืบสายมาเป็นรัฐธรรมนูญถาวร 2475 เป็นรัฐธรรมนูญถาวร 2489 แล้วมันถูกตัดตอนโดยรัฐธรรมนูญปี 2490 ฮะการย้อนให้กลับไปดูรัฐธรรมนูญ3ฉบับนั้นเนี่ยจะทำให้เราได้พูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ในภาพรวมได้นะฮะโดยที่แลกเปลี่ยนกันอย่างฉันมิตรนะฮะและสุดท้ายเนี่ยเราจึงจะสามารถรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์เอาไว้เนี่ยในกรอบรัฐธรรมนูญได้เพราะนั้น112เนี่ยเป็นหนึ่งนะฮะในบรรดาหลายๆเรื่องแต่บังเอิญเป็นเรื่องซึ่งมันมีผลกระทบกับคนโดยตรงมีคนถูกจับมีคนถูกไม่ให้ประกันโดยตรงเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่ที่สุดเนี่ยถ้าทำเนี่ยหมายต้องทำก่อนแต่ว่าในบทอื่นๆเนี่ยผมว่าก็คงไม่ทำไม่ได้วันนี้เราคงไม่พูดถึงเรื่องสำนักงานทรัพย์สินไม่ได้ไม่พูดถึงเรื่ององคมนตรีไม่ได้ถูกไหมฮะ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าเราพูดถึงรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะมีทาบูอยู่ว่าเราห้ามพูดเรื่องนี้แต่ผมกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดเราต้องให้สังคมเราเข้มแข็งในทางสติปัญญาเนี่ยเราพูดเรื่องนี้นะฮะภายใต้หลักที่ว่าเป็นราชอาณาจักรมันก็จะจบแล้วเราก็จะสามารถแลกเปลี่ยนกันได้อย่างฉันมิตรแต่ปัญหาคือพอใครอ้าปากพูดเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะถูกกล่าวหาทันทีเลยว่าเนี่ยคือจะล้มเจ้าซึ่งผมว่าอย่างนี้ไม่ถูก
ครับถ้าอย่างนั้นต้องให้อาจารย์สุลักษณ์จบรายการแล้วครับ
ราชอาณาจักร ซึ่ง มีรัฐธรรมนูญเป็นใหญ่ ต้องใช้คำนี้นะ
ครับ
ผมดีใจที่คุณเอ่ยถึงสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ถ้า พระมหากษัตริย์ไม่แยกตัวออกจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ สถาบันอยู่ไม่ได้ เพราะ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นั้นไม่มีการตรวจสอบเลย มีอำนาจ แอบแฝง ใช้ไม่ได้และมีอำนาจมากเกินไป เพราะฉะนั้นผมเห็นว่า สถาบันพระมหากษัตริย์จะอยู่ได้เนี่ยจะต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ และเป็นประชาธิปไตยอยู่ใต้รัฐธรรมนูญถ้าผมว่าเรื่องนี้พระเจ้าอยู่หัวเองท่านต้องพระราชประสงค์เช่นนั้น และควรจะจัดถวายท่านไหนๆก็ จะจัดงาน 84 พระชนษาแล้วเนี่ย นี่พิเศษที่สุดเลยคุณ ถวายเป็นของขวัญให้ท่าน เป็นพระมหากษัตริย์ ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างจริงจังและอนาคตของสถาบันพระมหากษัตริย์ก็จะสดใสงดงามสมกับเป็นของถวาย เป็นราชพลีในโอกาสพิเศษซึ่งพระชนครบ 84 5 ธันวาคมนี้
ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับและนี่คือตอบโจทย์ครับคุยกันอย่างอารยะเป็นอารยะถกเถียงครับและนี่คือเรื่องทุกเรื่องในสังคมไทยควรจะมานั่งโต๊ะคุยกันได้คุยกันด้วยสติคุยกันด้วยปัญญาคุยกันด้วยเหตุและผลเพื่อที่จะหาทางออกที่แหลมคมที่ชัดเจนเพื่ออนาคตที่ดีกว่าของสังคมไทยครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านครับ ผมพิญโยไตรสุริยธรรมาและทีมงานลาไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ